โนนตาเถรครับโนนตาเถร โนนตาเถรครับ ชม ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดครับโนนตาเถร ท่านผู้ชมไม่ควรพลาดยกมือครับยกมือ ยกมือ โบกมือว่าไงครับ โบกมือผมใช่ไหม ได้ครับสักครู่ ทำอะไรกันครับ เรา แวะเยี่ยมชมหน่อยครับ แวะเยี่ยมชมหน่อยครับผม เอาแบตจะหมดแล้วด้วย <coughs> แวะเยี่ยมชมหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชม อะไร แวะเยี่ยมชมหน่อยครับ เดี๋ยวจะพาผู้ชมไปชมอะไรครับ โนนตะเถนเหมือนเดิมครับโนนตะเถน โนนตะเถนครับโนนตะเถน พี่ สุเทพอยู่แถวนี้ไหมครับ ครับ รถจอดครับเรียกรถจอด มีประชาชนหลั่งไหลออกมาจากห้องน้ำนะครับ ประชาชนหลั่งไหลออกมาจากห้องน้ำ พี่เรียกพี่ไปทำอะไรอ่ะ ฮะตรวจฉี่ อ้าวครับ ตรวจฉี่ครับตรวจฉี่ ดูเอาครับท่านผู้ชม ที่เดิมครับที่เดิมโนนตะเถน ทำอะไรกันครับ ทำอะไรกันครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
ตรวจฉี่ครับ
จากไหนครับผม
ครับผม
เชิญทางนี้พี่
ไม่เชิญทางนี้นะครับผมดูทางนี้ก่อน
โอเคโอเค
ครับ
ไหนดูบัตรหน่อยสิ
ครับพี่บัตรอะไรครับ สวัสดีครับผมใครเป็นผู้ควบคุมครับ
ผมครับพี่ ทรงพลลุก
ครับผม
พี่มาจากไหน
ลีโอเสือร้ายครับผม
ฮะ
ลีโอเสือร้ายครับ
พี่อยู่ในกลุ่มนะ
สมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคม
อ๋อ ได้พี่
ขอเยี่ยมชมหน่อยครับผม
ได้
ครับ
แล้วพี่มีอะไรสอบถามได้เลยครับ
ได้ครับผม เยี่ยมชมก่อนนะครับมี ประชาชนพี่น้องโดนเรียกตรวจฉี่นะครับ ก็ได้คำตอบจาก ประชาชนเองครับ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวพามาชมหน้าด่านก่อนครับ วันนี้มาฟลุก แชร์ไปครับแชร์ไป เนี่ยครับ แยก ไฟแดง มา หลุดไฟแดงโนนตาเถรมาก็มาเจอนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมตั้งแต่นี้ครับ หลุดไฟแดงมา ก็ประมาณสัก 200-300 เมตรครับหยุดตรวจครับ150 เมตรด่าน ครับตั้งกลวยอย่างนี้ นี่แหละครับ หลุดไฟแดงมาครับ ครับป้ายหยุดตรวจ เนี่ยครับ มีป้ายหยุดตรวจครับ2 อัน มีเจ้าหน้าที่ คอยโบกอยู่2 นายครับ ดูป้ายครับป้ายตามนี้เลยครับ ผู้ ที่ชมอยู่แคปหน้าจอด้วยครับ ทีมกฎหมาย และทีมทนาย แคปหน้าจอด้วยครับ ตรงนี้ กลุ่มเราก็ลงมาบ่อยๆนะแต่ไม่แน่ใจว่าเจอหรือไม่ใครเป็นผู้ควบคุมด่านครับ
ผมครับพี่ ครับ
ผู้ควบคุม
อ่ะพี่เชิญมาเข้าร่วมเรามาคุยกันมีอะไรสอบถามได้ครับ
ร้อยตำรวจโท ร้อยตำรวจโท ครับครับเมื่อกี้เรียกประชาชนตรวจฉี่เนาะ
ครับ คนขับครับพี่เราสุ่มตรวจ
ได้ สุ่มตรวจ
นี่นะพอดีเลยผม
ครับ
เรามาแลกเปลี่ยน
ว่าไปครับครับมาตรงนี้ดีกว่าครับ
ความรู้กันนะ
ผู้หมวด ท่านอะไรครับเสรี
คือ ใช่ครับ
โทษนะครับ
พอดีผมก็ฝากให้พี่เป็นบอกเสียงให้หน่อยพอดีนะ
ชาชำนาญ ครับผม เล่ามาเลยเล่ามาเลยว่ามาเลยครับ
ในการตั้งจุดตรวจเนี่ยตำรวจเราเป็นการป้องกันอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
ทางถนนเส้นนี้มันเส้นตรงทางยาวคนหลับในเยอะพี่ พอมีด่านเนี่ยมันก็ป้องกันได้เยอะ
ครับ
เอาแล้วข้างหน้ามีด่าน ก็ ใช่ เขาเรียกว่ากระตุ้นตัวเองมาสักหน่อยชะลอความเร็วอย่างนี้ครับ หรือว่า
อันนั้นเข้าใจเข้าใจ
หยุดหลังหน้าหลังตา
ครับ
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 แล้วก็ไอ้คนเมาคนอะไรก็ไม่กล้าขับไม่กล้าเสพใช่ไหมเพราะว่ามีด่านอย่างนี้ครับ
อืม ครับ
ก็เป็นการป้องกันเหตุไปในตัวนะครับ
ครับ แชร์เข้าไปครับแชร์เข้าไป
อุบัติเหตุป้องกันเป็นเหตุ
ครับ
ประชาชนเราอาจจะไม่รับความสะดวกที่ไหนครับ
ครับผม
แต่ เราต้องช่วยกันนะครับ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ฝากเป็นกระบอกเสียงด้วยครับ
ครับผมแชร์เข้าไปนะครับแชร์เข้าไป
ยาบ้า 5 ปีที่แล้วนะพี่
ฮะ
เม็ดละ300-400 5-6 ปีที่แล้ว
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เม็ดละ10-20พี่ อันนี้ผมเป็นห่วงเยาวชนมากเลย
เอ๊ะแล้ว อันนี้ผมขอถามหน่อยครับว่า
มันเข้าถึงง่ายมากเลย
เวลามันทำไม ยิ่งตั้งด่านตรวจฉี่ตรวจทุกวันทุกวันแต่ยาบ้าระบาดทุกวัน
ใช่ผม
ผมไม่เข้าใจ
วิธีแก้ปัญหานะพี่อันนี้ความคิดผมนะ
ครับ ครับครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น
คนเสพคือคนป่วยไหมพี่เข้าใจเนาะ
ครับผม
ทุกวันนี้มันเราต้องไปเพิ่มโทษหรือว่าการที่แก้ปัญหาให้ถูกทางคือเราต้องไปเพิ่มโทษให้มันหนักขึ้นคนจะได้กลัวไม่กล้าเสพ
ใช่ นั่นน่ะดิ
สมัยก่อนเนี่ยเม็ดละ300-400 อันนั้นเยาวชนเข้าถึงยากมากเดี๋ยวนี้เม็ดละ10
ครับ ครับ
20 30ผมเป็นห่วงไงน้องๆป.5 ป.6 เยาวชนเนี่ย
เนี่ยนะเนี่ยนะครับ
เราต้องช่วยกัน อันนี้ก็เป็นการป้องกันอีกวิธีหนึ่งครับ ในหน้าที่ของตำรวจ อย่างพวกผมมีหน้าที่ป้องกัน
แล้วใครมีถามท่านนะครับใครมีบัตรปปสไหมบัตรปปสสีเหลือง
ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน มีครับพี่
มีฮะ
มีตอนนี้อบรมเกือบทุกคนพี่
อืม
อย่างพวกผมเนี่ย ถ้าไม่มีบัตรปสก็มีอำนาจเรียกตรวจคนขับได้นะครับ ตามอำนาจของเจ้าพนักงานจราจร
เรียกตรวจเฉพาะรถนะ
ครับ
เฉ
ใช้อำนาจของเจ้าพนักงานจราจรเพราะว่า
พาะรถนะครับ
ผู้บังคับบัญชาเขาแต่งตั้งให้เป็นเจ้าพนักงานจราจรทุกคนอยู่แล้วเพราะว่า ไอ้ข้อเสียมันก็มีชาวบ้านใช่ไหมว่าด่านโอ้ย
ครับ
รถติดเสียเวลาแต่เราก็ต้องช่วยกันครับในเรื่องของการป้องกัน เหตุต่างๆป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด
แต่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยทุกนายมีกล้องไหมครับมีกล้องบอดี้แคมไหมครับ
มีทุกคนครับพี่
มีทุกคนเนาะแต่ถามว่ากล้องเนี่ยณจุดกล้องเนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่มีเนาะ
ไม่เป็นไรแต่ เราก็เน้
และจุดตรวจนั้นก็ไม่มีเนาะ
นกล้องที่ส่วนตัวแล้วก็
เน้นกล้องตัวนี้ ครับ
กล้องที่หน้าตู้พี่
ตามที่ท่านได้ชี้แจงครับแชร์ไปครับท่านผู้ชมก็แชร์ไป ก็
แล้วก็อย่าง
พี่พิเชษก็ลงมาบ่อยๆพี่สุเทพก็ลงมาบ่อยๆก็น่าจะเจอกับท่านนี้เนาะ
พวกขนของผิดกฎหมายพี่ พวกขนของผิดกฎหมายพวก
ท่านเสรี ชาชำนาญนะเนาะ
ขนยาเสพติดอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
พอมีด่านเยอะๆมีด่านตำรวจ
เราแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ
ไม่กล้าขน ก็ กลัวแล้วนะครับแต่ถ้าไม่มีด่านเลยเนี่ยมันก็มีข้อเสียครับเขาจะขนได้อย่างสบายใจถ้ามีด่านตำรวจก็เป็นการป้องปรามได้ระดับหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นการ
ครับ
ช่วยกันนะครับ
อันนี้เรียกประชาชนตรวจฉี่นี่ผมถามหน่อยว่ามันมีการลงบันทึกมีการ ลงบันทึกตอน1ต่อ2ไหมครับมีแบบ
ต่อ1 ต่อ2
วยส29ไหมครับ
ต่อ1ต่อ2มีครับ ถ้า
ได้แจ้งสิทธิประชาชนว่าการลงมาตรวจเหตุแจ้งสิทธิ์เขาไหมหรืออะไรยังไงครับ
การลงมาตรวจเราก็คือ เรา
เราดูพฤติกรรมยังไงครับดูพฤติกรรม
ดูจากพฤติการ ถ้าหรือการต้องสงสัยไหมครับตามปวิอาญา
ครับครับ
คนขับบางคนเนี่ยมาเจอด่านตรวจก็มีท่าทาง เขาเรียกว่าอะไร
นะใช่ใช่อันนี้ว่าอยู่
ต้องสงสัยครับบางคนก็หลบบางคนก็หลบไปบางคนก็ ขับมาเลนในดีก็เบี่ยงซ้ายไงแล้วก็
อ่า
บางคนก็ เจอด่านหน้าซีดเหงื่อตกมันเป็นไปได้หลายอย่างพี่
ครับ
คือบางทีบางคนหน้าตาใสๆดีๆเขาก็ เล่นมาก็มีครับ
ครับ
คือเราเน้นคนขับรถที่ประสบอุบัติเหตุเห็นนักเรียนไปตายเยอะไหมพี่นักท่องเที่ยว เล่นยาเยอะไปเสพยาแล้วก็ขับมันหลับในแบบมันรู้ตัวนะครับพวกนี้ร่างกายเรามันหนักเกินไปไง
ครับ
เวลาเกิดอุบัติเหตุก็มีความสูญเสียเยอะนะครับอันนี้เราก็เป็นการ
ครับ
ป้องกันในระดับหนึ่งนะครับในนโยบายของผู้กำกับ มีอะไรแล้วก็สอบถามเลยพี่หาผม
ได้ได้ได้อันนี้ก็ท่านก็ได้ เล่าได้ชี้แจงให้ฟังครับตามนั้นนะครับผม
เราก็ไม่รับความสะดวกนิดหน่อยครับก็ไม่เป็นไร
ก็ มีอะไรก็ แลกเปลี่ยนความรู้กันครับ
ใช่ใช่ครับ พี่ ขออนุญาต พี่ผมขอ พี่
ลีโอเสือร้ายผมเฟซผมลีโอเสือร้ายครับผมไปดูในเพจได้เลย
ลีโอเสือร้าย ลีโอภาษาไทยไหมพี่
ภาษาไทยครับผม
ลีโอเสือร้าย
ครับผมดูในเพจได้ตอนนี้ก็แชร์เข้ากลุ่มหมดแล้วครับ
อ๋อ ได้
ด่วนทันใจครับมีด่านเมื่อไหร่ก็
เดี๋ยวขอไอ้พี่ลีโอ
ไม่ครับผม
ผมไปค้นหาพี่ในเพจได้เลยเนาะ เผื่อได้ไปติดตามเผื่อได้ไปติดตาม
หาเจอเลยครับผมนักรบด่านเถื่อนนะครับ
ครับ
เนี่ยครับดูเอาครับผม
แล้วพี่มากับใคร
ท่านก็ชี้แจงได้นี่ก็ ขับคนเดียวครับขับคนเดียวรถ ของบริษัทงานของตัวเอง
รถพี่จอด รถพี่จอดที่ไหนกันนั่นน่ะ
หูน่ะนะทางหน้านะครับ
คันใหญ่เลยล่ะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวผมไปส่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม
ไม่เดี๋ยว
นี่เรียกประชาชนตรวจหมดยังครับ ขอชมหน่อยครับขอชมหน่อย
มัน มีคนที่เขา
ไม่เป็นไรผมไม่ได้ถ่าย หน้าประชาชนอยู่แล้ว
โอเคโอเคโอเคได้ตามสิทธินั้น
มันเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับอ้าวตามนี้เลยครับ ที่เห็นนะครับผมพี่พิเชษก็ มาก็น่าจะเจออยู่บ่อยๆมั้งครับ
พี่พิเชษเรา ตอนแกมามันประมาณ 3 เดือนที่แล้วใช่ไหม
พี่พิเชษพี่สุเทพ อ๋อ
อ๋อตอนนั้นมันเป็น คนเก่าเขายังไม่ย้าย ที่ผมย้ายมาตอน ต้นเดือนธันวา
เมื่อคืนนี้แกก็ลงอยู่โคราช
ครับ
แต่ลงอยู่โคราชแกผ่านมาบ่อยอยู่
ไปตามดูอยู่ครับ
อ่า
พี่พิเชษแกเป็นคน ภูเขียวใช่ไหมแกไม่ได้มาอยู่โคราช
ใช่ใช่ใช่คนภูเขียวแกอยู่
แล้วพี่ แล้วพี่คนที่ไหน
ผมมา
เออ
ลีโอเสือร้ายใช่ไหมเพจพี่
อ๋อ
ใช่ใช่
ไหนไหนดูชื่อหน่อย
รถพี่คันนู้นน่ะ
อันนี้ชื่อตามความจริง
ส่งผลอันนี้ตามบัตรประชาชนโลกนิยม
อ่าใช่ตามบัตรประชาชน
พกบัตรมาด้วยไหมเนี่ย
บัตรอยู่หน้ารถผมไม่พกผม
ขอดูหน่อยนะครับ
ฮะขอดูทำไมครับ
ไม่เป็นไรไป
ก็ขอดูเลย
ไม่เป็นไร
ขอดูบัตรหน่อย
ขอดูบัตรนี้ก็พอแล้วครับเนี่ย
ให้พี่มาเลยกันเออโอเคจำกันได้รู้จักกันแล้วดี
<laughs>
พี่สมพล ไม่เป็นไร มีอะไรกัน
นะตามนั้นนะครับผม
ครับ
จะ
นั่นแหละช่วยกันพี่ เอาต่างคนต่างทำทีนะครับเข้าใจ
ครับผมถ้าทำถูกท่านทำถูกก็ทำไปครับผมไม่ได้คือมันเป็นข้อดีแก่ประชาชนอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ไหนที่ว่ารถมันติดก็ปล่อยๆหน่อยนะครับผม
ได้ครับได้
อ๋อ
ตอนนี้ไ
ดีนะผมมามันไม่ติดมาก
ฟเขาปรับช่วงปีใหม่อ่ะพี่
ครับผม
รถมันติดนะฮะก็เลยประสาน
ครับ
กับทางแขวงการทางให้ปรับระยะเวลา ให้ทางตรงมันนานขึ้นเนาะ
แล้วจุดนู้นนะจุดนู้นนะท่านแล้วใครไปอยู่ครับผม
ทางรองมันสั้นลง อ๋อของ
คนละ
แยกต่อไปใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนั้นของโรงพักศรีดา
ลงของโรงพักสีดาเลย
สภ.ศรีดาพี่
เลยสีดาไปอีกมันมีอีกนะ
ใช่
เส้นเนี้ยสามที่เลย
มันเป็น จุดตรวจยาเสพติด ที่ผู้กำกับการเขา
แต่ตรงนี้ผม
กำหนด
นานแล้วนะที่ผมไม่ได้มานะ
ครับ
ตั้งเมื่อก่อนนะไม่มีแล้วนะนี่กลับมาอีกแล้วเหรอ
มันมีตารางตั้งอยู่ครับทีนี้
อ๋อครับ
พอไม่ตั้งนายเขาก็ต้องตั้งให้ไม่ได้มันเป็นการป้องปรามในที่เราถ้าเราไม่ทำเหมือนเรา ฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาครับ
อืม
ก็ปรามได้ระดับหนึ่งครับนี่ครับ
ครับผม
พวก
โอเคครับท่านโอ้ไม่ต้อง
ความจริงเป็นตรงไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
เดินมาส่งขนาดนี้แล้วครับโอเคครับท่านผู้ชม
ได้
ตามนั้นขอบมากครับ
ครับมีอะไร ประสานกันได้พี่
ครับผม
สอบถามได้ไม่เป็นไร
ครับผมคุยอยู่กับท่านเสรีเนาะโอเคครับผม
พี่ ยินดีรู้จักพี่
ครับผมขอบคุณครับ
ผมเป็นคนง่ายๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม อะไรเนี่ยนะยังไม่ไปเนี่ยมาจอดก่อนผมตั้งนานแล้วเนี่ย ท่านทำถูกก็ทำไปครับ
พี่ปิดยัง พี่ป๊อก
ไม่ได้ปิดนะครับผมเปิดอยู่
นี่
อ้าว
สวัสดีพี่ อ๋อ มากับแฟนนะ นึกว่ามาคนเดียว ขอบคุณครับ
ครับผม ท่านใจดีเดินมาส่ง นึกว่ารถคันนี้ไปแล้วดีเดินไปไกล ไม่เห็นว่ามีรถอยู่ข้างหน้า เดินมาใกล้เอ้า นึก แสดงไม่เห็นคนขับเว้ย คนไหนไม่รู้ โอ้โหบันเทิงแหละครับ ด่านโนนตะเถนกลับมาอีกแล้ว ก็ นำเสนอ เพื่อประโยชน์สาธารณะ อย่างที่เห็นนะครับ ท่านก็ให้ความร่วมมือดีไม่ได้ขัดขวางในการนำเสนอในการ พูดคุย ก็ดีรถมันไม่ติดเยอะ เดี๋ยวจะไปดูสีดาต่อไปว่าจะมีหรือไม่ โนนตาเถรครับ วันนี้ได้การแล้วครับ โอเค ขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชม ที่กดไลค์กดแชร์ ผมจะลงไลฟ์แล้วเดินทางต่อครับ แบตหมดด้วย งานเข้าเลย